เนี่ยนะ เอาจริงนะไหล ไหล ต่วย ต่วย ไหล ยายจือสวัสดีค่ะ เอ่อ ไหล เคยยืม รถต่วย ไปส่งหนู ไปซื้อหนู คือการหมุนค้าขายนะ ไหลเคยยืมรถต่วยไปซื้อหนู แล้วทีนี้ ไหลโดนต่วยให้เปลี่ยนล้อทั้งสี่ล้อเลย ล้อรถปิกอัพมาน้องตั้ม คิดว่าเท่าไหร่ ล้อรถกระบะอะคิดว่าเท่าไหร่ ไหล แล้วมึงมาคิดอย่างนี้กับกูเหรอไหล แล้วอีกระต่วย มันมาคิดแทนไอ้ไหลว่าเนี่ยนะ ต้องไปเปลี่ยน เปลี่ยนไหนค่ายาง ค่าอะไรอะไร มันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วไอ้ไหลนี่นะบ่นจน เอาจริงนะ สาวิตรีไม่เคยไปยุแยงตะแคงรั่วเลย เออเออ มึงมีความทุกข์มึงบ่นมา มึงบ่นมา แต่พอพูดแบบนี้แล้วกูแฉหน่อยเถอะ ตอนที่น้องมีความทุกข์กับน้องบ่นมาบ่นมา เดี๋ยวเราฟังเอง เดี๋ยวฟังเอง เราก็เราก็ฟังมาตลอด แต่ไม่เคยไปยุแยงตะแคงรั่ว ไม่เคยไปปั่นให้ใครเกลียดใคร แต่ไหล ราคาล้อ ราคาล้อหมื่นสองอ่ะ ยังจำสมองอยู่ตรงนี้นะ ราคาล้อรถกระบะหมื่นสองที่มึงบ่นกับกูตลอดตลอดอ่ะ ฮะ หมื่นสองนะ ไปเปลี่ยนล้อรถวีโก้ให้เขาขี่ไปขอนแก่นรอบเดียวอ่ะ พวกนี้มันโหด โหด <laughs> สิบอกให้ คิดเบิ้ง คิดดูนะ โหดแค่ไหนทุกคน สาวิตรีไม่มีรถกระบะขับ จะไปรู้ได้ไงว่าค่าน้ำมันเท่าไหร่ ค่าน้ำมันจากนี่ไปบ้านทอผ้าน่ะ น้องมันบอกห้าร้อย เราก็ให้พันหนึ่ง ไอ้เราก็นึกว่าเราใจดี ฮะ ฟังเจเปิลมา เจเปิลไลฟ์เหรอ พี่โกพัก หนูยังไม่ได้ดู หนูไม่ดูเจเปิลสักพักหนึ่งแล้ว แต่เมื่อวานเหมือนมีคนสะกิดว่าให้ไปดูเจเปิล ตอนเสื้อดำๆอ่ะ เจเปิลบ่นอะไรก็ไม่รู้ ขายผ้าถุงผ้าถุงอะไรไม่รู้ พี่ภูสวัสดีค่ะ หนูยังตกใจว่าเอ๊ะทำไมเจเปิลมาขายผ้าถุงเห็นหายไปพักนึงไปหาปลาไปเลี้ยงวัว หนูก็ไปกดไลค์ไปดูเขาอยู่ มันเกิดขึ้นจริงๆนะ แล้วอีต่วยมันเอาตะกะนี้มาใช้กับแม่ไงตั้ม ออกัสสวัสดีค่ะ พี่ภูสวัสดีค่ะ พี่ภูเมื่อเช้าหนูไปตามเจอพี่เนี่ย ไปตามพี่กลับมา เอ่อ พี่เกวดีสวัสดีค่ะ เจ้าโอสวัสดีค่ะ สวัสดี เอ่อ ใครที่เพิ่งมาด้วยนะ ฝากแอดมินสวัสดีด้วยนะคะ มองไม่ทัน มองไม่ทัน พี่ดวงเพนสวัสดีค่ะ แล้วต่วยมาใช้ตรรกะนี้กับสาวิตรีอ่ะ นี่เหรอคำว่าพี่น้อง แม่สาไปอยู่กรุงเทพหนึ่งปี นั่งรถเมล์สามบาทห้าสิบทั้งไปทั้งกลับหนึ่งปีเต็ม ไม่เคยต้องไปจ่ายงวดรถหรือค่ายางรถเลย พี่วินยู หนูเพิ่งมาเจอนี่แหละพี่ว่านั่งรถใครเราต้องไปจ่ายค่ายางรถเขาด้วย จ่ายงวดรถเขาด้วย ประเทศไทย ฮะ เจเปิลพูดดีมากหนูก็ไปฟัง เอ้าเหรอคะ พี่อัคนิตสวัสดีค่ะ เมื่อวานน่ะมีคนมาสะกิดก็ตั้งใจจะฟังแหละ แต่ฝนมันตกก็เลยหลับ <laughs> พี่เปิ้ลหนูขอโทษ <laughs> ตอนแรกเมื่อวานตอนที่เราไลฟ์กันอะพี่วิเชียรสวัสดีค่ะ ตอนที่เราไลฟ์กันแล้วมีใครไม่รู้มาสะกิดว่าเจเปิ้ลพูดอะไรไม่รู้ หนูก็เลยไปธุระกลับมาหนูก็ตั้งใจจะฟังเลย กินกาแฟเข้าไปแล้วแม่แป๋วสวัสดีค่ะ กินกาแฟเข้าไปแล้วอ่ะเหมือนพี่เดย์ไลฟ์ว่ากินกาแฟเข้าไปแล้วมันต้องหลับซะก่อน <laughs> กินข้าวเสร็จกินกาแฟ ทีนี้ก็เหมือนที่พี่ชายบอกว่าเราต้องนอนก่อนนะ เราต้องนอนก่อน แล้วก็ฟังเจเปิลเอาเจเปิลวางไว้ที่ที่โซฟาที่บอกข้างๆหูก็ฟังเจเปิลฟังไปฟังไปก็ไม่รู้อะไรบ่นผัวว่าผัวว่า เจเปิลบ่นว่าผัว <laughs> ผัวว่าเอาว่าไปเป็นหนี้เพื่อใครไปรักใครอะไรไม่รู้เออเจเปิลพูดอะไรวะเมื่อเมื่อวานเห็นมีคนมาสะกิดก็เลยเข้าไปฟัง ฟังไปฟังมาไม่รู้ไปไหน ตื่นขึ้นมาเจเปิลบอกว่าโชคดีวันนี้ขายผ้าถุงได้ยี่สิบสี่ผืน <laughs> สรุปวันนี้ขายผ้าถุงได้ยี่สิบสี่ผืนตื่นมาตอนนั้นแหละ ไม่รู้หลับไปนานเท่าไหร่ <laughs> สงสารพี่เปิ้ลผัวสาบทุกวัน ไหลเล่นจบปริญญาตรีจริง น้องแป๊กเขาจบจริงๆ อ๋อ พี่หน่อยสุภลักษณ์จะไปเที่ยวไปเที่ยวกับพี่รอนค่ะ พี่รอนพาไปเที่ยวหัวหินค่ะ จองที่พักเรียบร้อย หนูจะไปกับแจ็คกับป้าถอนกับอ่าเจ้างูสิงแล้วก็ดิ้งด้วย เจ้างูสิงใครที่ไม่รู้จักนะคะ จะเป็นเอ่อน้องแพร หนูได้ลูกเพิ่มมาอีกคนนึง ไอ้เจ้าบีนี่มันก็ห่วงลูกมันมันบอกว่าไม่อยากให้ไปบ่อยเพราะเดี๋ยวผู้บ่าวมาจีบลูก โอ้ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติไอ้บีเอ้ย ใช่ว่าจีบแล้วเขาจะไปนอนกันทันที เด็กทุกวันนี้ฉลาดจะตาย <laughs> แม่บอกไปโลด แม่แพร แม่แพรบอกไปโลดลูก ไปเที่ยวปิดเทอมกว่าจะได้เที่ยวเรียนก็เครียด พี่มณีรัตน์ไปด้วยใช่ไหมคะ วันนี้หนูจะพาไปเอาบุญพเวทก่อน หนูนัดแม่แม่ไว้แล้ว คุยกันแล้วเมื่อเช้ามาเด้อ ปีที่แล้วอ่ะ เอ่อหมูกระทะแม่เสียหมดเลย ยัดเข้าตู้เย็นไม่มีใครกินเลยลูก <laughs> เตรียมหมูกระทะไว้ปีที่แล้ว หนูขอโทษ ไปวันนี้แหละค่ะ อ๋อ ไปหัวหินคือไปวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ หัวหินไปวันที่ยี่สิบสี่ วันนี้หนูจะต้องไปเอาบุญพเวทจะสิบเอ็ดโมงแล้ว ยังไม่รีบแพ็คอีกโมอยู่ได้ หนูจะพาไปเอาบุญพเวทไปแห่พเวทบ่ายโมงอ่ะ จะทันไหมไม่รู้นะ จะมีบุญพเวททุกปีค่ะ หมู่บ้านนี้จะมีบุญพเวท ทุกปีไหมไม่รู้นะ แต่ว่าหนูไปเฉพาะปีที่แล้วที่ไม่ได้ไป ปีก่อนมี ปีก่อนมี ปีนี้มี เขาต้องทำทุกปีไหมคะทำทุกปีได้ไหมพี่เตือนคำหวานสวัสดีค่ะ ดิ้งไอแมปมายัง มันอาบน้ำยังอ่ะ
จักมันปั่นผ้ามันเนาะ
ปั่นผ้า เร็ว บอกปั่นเร็วๆ ต้องอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนปั่นผ้าให้ทิ้งได้ พี่แทมมี่อยากหลับขับรถเที่ยวหลายหลายที่ซักตาย ทำไงได้เหรอ คนมันอกหักรักคุด มันก็ตลอนอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่สงสารเหรอ ไม่นึกถึงตอนที่ตัวเองเป็นเหรอ ไอ้ใจร้าย ใช่ไหม มีทู ไหนเอาพี่ที่รักมาเหรอคะ พี่อภิสิทธิ์สวัสดีค่ะ <laughs> ไอ้ใจดำ จะไม่ให้กูเสียใจเลยเหรอ กูก็อยากไปแว้นอยากไปเที่ยวบ้างสิ กระดิ่งชานฝนตก ที่ฝนตกก็ทำให้อากาศเย็นขึ้นค่ะ
หนาว
หนาว ตัวสติกเกอร์กดยาก ฮะ ตัวสติกเกอร์กดยากยังไม่ชินกับเครื่องเลย ไม่ค่อยกดหัวใจให้ใคร อือหือ อย่าไปให้ใครง่ายๆนะ อย่าไปกดให้ใครง่ายๆนะ กดเป็นแล้วมากดให้ฉันคนเดียว เสียดายอิจฉา มื้อนี้สิไปกินข้าวปุ้นเด้อไหล เอ้ยสิไปกินข้าวปุ้น เอ้ยสิไปเบิ่งคนกินเบียร์มื้อนี้นั่น มื้อนี้เป็นงานบุญ หมู่บ้านใหญ่ หมู่บ้านทอผ้า หมู่บ้านทอผ้า หมู่บ้านใหญ่มาก เราจะไปแห่พระเวท ใครที่จำได้ตอนตอนปีนู้นที่แม่สาไปกับไอ้ไหลนะ มันจะมีรถแห่ มีแห่พระเวท มีเข้าวัด มีอะไรต่างๆมากมาย
ปีหกห้าแหละ
ปีหกห้าแม่ม่วน บักไหลเคยไปนำอยู่ มึงอย่าให้เด้อไหลมื้อนี้ บางทีกูไหล <laughs> บางทีวันนี้อาจจะไลฟ์นะ ขอซื้อผ้าขาวม้าให้ไหลผืนนึงเพื่อจบปัญหาชีวิต อัน น้องตั้ม แม่ แม่ซื้อจอบมาแล้วนะ มันใช้ได้หลายรอบด้วย <laughs> เมื่อเช้าแม่ไปซื้อจอบมา เอาลงจากรถด้วยนะลูก
ฮะ
แต่ คือแม่ไม่ให้ช่างวา เดี๋ยวไปแวะช่างวาให้ช่างวาทำด้ามให้ มื้อนี้สิไปกินข้าวปุ้นเด้อไหลเด้อ เอื้อยสิไปกินข้าวปุ้น อยู่บ้านงาน แอลกอฮอล์เพียบไหลเอ้ย บ่ได้ไปน้ำลายเหือหยดหยดลิโตนเด้ น้องสโนว์แมนสวัสดีค่ะ หัวหินอยู่ภูเก็ตบ่ อยู่ไสก็ได้คันใจมันไปฮอดหัวหินก็อยู่โคกพุ่นละ คันถามแม่ก็ว่าหัวหินอยู่เทิงภูเหล็กไฟพุ่นละแม่ แม่เองจ้าสวัสดีค่ะ สโนว์แมน คันเจ้าถามแม่ว่าหัวหินอยู่ไสแม่ก็สิว่าหัวหินก็อยู่เทิงภูพุ่นแหล้ว แม่นบอ พี่จิตติมาสวัสดีค่ะ พี่นิตยานคเรศสวัสดีค่ะ พี่รถเรสสวัสดีค่ะ <laughs> หัวหินไปวัดอีกบ่ <laughs> ผมกลัวตาจะทนไม่ไหวตอนที่ไหลไลเหรอ <laughs> ใช่ ตาอาจจะทำแบบนั้นได้ไหม แต่ไม่น่าเป็นไปได้นะตั้ม
อืมแต่มันบอกว่าเลือกชุดยังไม่ได้เลยวะ
โอ้ยอีหนูเอ้ยชุดอะไรก็มานะลูก ชุดมะลิงกิงกองเลือกมาเลย แม่จะพาเข้าวัดด้วยนะดิ่ง มีเสื้อขาวใส่ไหมลูก
อืม
เสื้อขาว
อืม
ไม่ใส่ชุดผ้าขาวม้าที่แม่ซื้อให้เหรอ น่ารักแท้
ชุดอะไร
เอ้าชุดผ้าขาวม้าสีอันนั้นไง
เดรสเหรอ
อืม พี่แหวงสวัสดีค่ะ พี่แหวงหัวหินอยู่ไหนพี่รู้ไหม
ประจวบ
โมเมนอยู่ทั้งผู้ติพี่แหวงโมเมนทั้งผู้ติดิ่ง
อืม
มิสเตอร์มอนสเตอร์สวัสดีค่ะ พี่วารีดาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะ พี่ชวนพิษสวัสดีค่ะ พี่พิษ พี่โอนตามสะดวกตามที่พี่เคยทำนะ <laughs> หนู หลังๆมาหนูไม่ได้แจ้งยอดแจ้งอะไรแล้ว แล้วแต่พี่จะโอนมาตอนไหนก็ แต่ว่าหนูเอาไปไว้ในกล่องให้เรียบร้อย หนูไปเก็บไว้ในกล่องให้เรียบร้อยนะของพี่อะฮะ หัวหินประจวบคีรีขันธ์เอาบ่แม่นภูเหล็กไฟติหัวหินแม่ข่อยว่านี่อยู่ทางบ้านข่อยบ่อึดเด้ฮะ หัวหินอยู่เลยชะอำไป มันแม่นบ่มันแม่นอยู่ติดิ่งเอากล่องน้อยที่สุดมาให้แม่กล่องหนึงเด้อนี่
แบบนึง
เอานี่เก็บน้ำถุง ไปสามสิครับรถไวโพด ไปไวๆจังไดครับรถซ่า วันนี้วันพุธใครจะไปด้วยวันนี้แม่สวยนะ ขอบคุณค่ะ ฮะ หัวแข็งเตียนนั่น พี่แหวงเจ้าย่านบอเจ้าย่านผีบอพี่โอนไปแล้วจ้าเมื่อวาน เย่ขอบคุณค่ะ